ก้าวสู่มาตรฐานเทคโนโลยีหลังคาที่สมบูรณ์แบบกับนวัตกรรมใหม่ที่ตอบสนองประโยชน์ใช้สอยอย่างครบถ้วนโดยอุปกรณ์หลังคาตราช้าง แผ่นสะท้อนความร้อนตราช้างรุ่น Ultra Kool อีกนวัตกรรมเพื่อให้บ้านของคุณเย็นสบายด้วยคุณสมบัติของแผ่นสะท้อนความร้อนรวมกับฉนวนกันความร้อนในหนึ่งเดียวสามารถป้องกันความร้อนให้บ้านคุณได้ดียิ่งขึ้น สำหรับการติดตั้งในขั้นแรกผู้ติดตั้งเริ่มปูแผ่นสะท้อนความร้อนที่ตำแหน่งจันทันช่องแรกของแนวปั้นลม โดยทำการปูจากบริเวณเชิงชายขึ้นไปถึงแนวสันหลังคาจากนั้นเก็บปลายแผ่นสะท้อนความร้อนที่เกินออกมาจากช่องแปแถวแรกให้เสมอกับไม้เชิงชาย ผู้ติดตั้งควรทำการมุงกระเบื้องหลังคาเป็นระยะระยะไปพร้อมๆกับการติดตั้งด้วยนะครับเพื่อช่วยป้องกันการกระพือจากแรงลมที่อาจจะทำให้การติดตั้งนั้นไม่เรียบร้อยได้ครับในกรณีที่ต้องตัดแผ่นสะท้อนความร้อนเพื่อให้ได้ตามขนาดของหลังคาผู้ติดตั้งควรใช้คัตเตอร์หรือกรรไกรแหลมคมในการตัดแผ่นสะท้อนความร้อนตามขนาดที่ต้องการ การติดตั้งแผ่นสะท้อนความร้อนบริเวณพื้นหลังคาในตำแหน่งช่องจันทันถัดไปนั้นผู้ติดตั้งควรให้ขอบปีกแผ่นสะท้อนความร้อนซ้อนทับกันอย่างน้อยที่ระยะ สิบ เซนติเมตรและหากระหว่างติดตั้งแผ่นสะท้อนความร้อนเกิดฉีกขาดก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะสามารถใช้อลูมิเนียมเทปตราช้างปิดซ่อมแซมในจุดที่ฉีกขาดได้ไม่เป็นปัญหาสำหรับการนำกลับมาใช้งานต่อครับ สำหรับการติดตั้งกรณีแผ่นสะท้อนความร้อนกว้างกว่าช่วงจันทัน ผู้ติดตั้งควรวัดความกว้างของช่องจันทันเพื่อคำนวณการใช้แผ่นสะท้อนความร้อนก่อนการติดตั้งบนผืนหลังคา โดยนำความกว้างที่ได้นั้นมาเทียบวัดกับแผ่นสะท้อนความร้อนโดยเผื่อระยะเพิ่มไปอีก ห้า เซนติเมตรจากความกว้างที่วัดได้ก่อนลงมือตัดนำมาใช้งาน จากนั้นทำการเก็บก้อนฉนวนให้เรียบร้อยโดยทำการเย็บปิดปลายเป็นระยะระยะและทำการปิดทับด้วยอลูมิเนียมเทปตราช้างอีกครั้งหนึ่งเพียงเท่านี้เราก็จะได้แผ่นสะท้อนความร้อนตามขนาดที่ต้องการสำหรับนำไปติดตั้งลงบนจันทันก่อนทำการมุงกระเบื้องหลังคาในขั้นตอนต่อไปครับ อีกจุดหนึ่งที่ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากในการติดตั้งแผ่นสะท้อนความร้อน คือบริเวณตะเข้สัน ซึ่งในขั้นตอนนี้ต้องติดตั้งแผ่นปิดตะเข้ยาวตลอดแนว โดยใช้อลูมิเนียมเทปตราช้าง ยึดแผ่นปิดตะเข้กับแปตามภาพ จากนั้นทำการตัดแผ่นสะท้อนความร้อนให้ระยะห่างจากตะเข้สันประมาณ ห้า เซนติเมตรตลอดแนว เก็บความเรียบร้อยของก้อนแผ่นฉนวนไม่ให้โผล่ออกมาด้านนอก ทำการเย็บปิดปลายให้เรียบร้อย และไม่ลืมที่จะใช้อลูมิเนียมเทปตราช้าง ปิดคลุมรอยตัดแผ่นสะท้อนความร้อนก่อนนำไปติดตั้ง เช่นเดียวกันกับตะเข้ราง ซึ่งผู้ติดตั้งต้องใช้แผ่นปิดตะเข้คลุมบริเวณตะเข้รางตลอดแนวเสียก่อน โดยยึดแผ่นปิดตะเข้กับแปด้วยอลูมิเนียมเทปให้เรียบร้อย ก่อนนำรางน้ำมาติดตั้งทับบนแผ่นปิดตะเข้ ขั้นตอนสุดท้ายคือการปูแผ่นสะท้อนความร้อนจากแนวเชิงชายไปถึงสันหลังคา โดยเว้นขอบระยะระหว่างแผ่นสะท้อนความร้อนจากขอบตะเข้รางน้ำไว้ ห้า เซนติเมตร จากนั้นตัดแผ่นสะท้อนความร้อนตามระยะที่วัดไว้ พร้อมปิดคลุมรอยต่อแผ่นสะท้อนความร้อนโดยอลูมิเนียมเทปให้เรียบร้อย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการติดตั้งแผ่นสะท้อนความร้อนตราช้างรุ่น Ultra Kool แล้วล่ะครับ นวัตกรรมเพื่อบ้านเย็น ด้วยแผ่นสะท้อนความร้อนตราช้าง รุ่น Ultra Kool จะกี่ร้อนก็ไม่เป็นปัญหากับบ้านคุณอีกต่อไป ครบประโยชน์คุ้มค่า อุปกรณ์หลังคา ตราช้าง